สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับน้อง Yaris Ativ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมคันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งทรง Drive หกสิบแปด แบบไม่มีเส้นสีแดงนะครับ เรามาดู detail ใกล้ๆกันดีกว่า เพราะว่าทรงเนี้ยจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผมมาเลยครับ ด้านหน้านะครับจะไม่มีเส้นสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีตามตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสี two-tone เป็นสีดำด้านนะครับผม งานเข้ารูปทุกจุดอย่างเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นทรงฮิตติดลมบนเลยก็ว่าได้ ลูกค้า request ไม่มีขอไม่มีเส้นสีแดงนะครับผมปกติแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะไม่มีเส้นสีแดงเช่นกันสติ๊กเกอร์ Drive หกสิบแปด detail ของเขาก็จะมีรังผึ้งนะครับผมนี่ งานเข้ารูปเลยครับ แปะด้วยยางอ่ายางกันขอบด้านในจะเป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วย bracket ด้านใต้ สอง ตัวนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรูรูใส่รูน็อตอยู่แล้วนะครับผมไม่เจาะตัวรถนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็ไม่เจาะตัวรถนะส่วนด้านหลังนะครับผมไฮไลท์ของด้านหลังนี่จะมาพร้อมกับปลายท่อคู่สแตนเลสแท้นะครับ นี่ครับ ปลายท่อคู่สแตนเลสแท้นะครับผม ไฟตรงกลางก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับสะท้อนแสงสติ๊กเกอร์ทรง Drive หกสิบแปด งานเข้ารูปเช่นกัน แล้วก็ ส่วน ducktail ตัวนี้ ไม่เจาะตัวรถนะครับ เป็นแบบติดกาว สาม เอ็ม เช่นกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คันนี้ผมมาติดตั้งนอกสถานที่อยู่จังหวัดนนทบุรีก็บริการติดตั้งให้ถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ